คุณผู้ชมการหารือระหว่างบริษัทรถทัวร์ที่บอกว่าเป็นสมาคมรถโดยสาร2ชั้นที่ใช้เส้นทางพัทลุงตรัง ซึ่งเป็น1ใน7เส้นทางที่ทางกรมขนส่งทางบกออกมาห้ามไม่ให้ใช้รถโดยสาร2ชั้น วิ่งในเส้นทางดังกล่าวเพื่อความปลอดภัย เบื้องต้นได้ผลแบบนี้นะคะ นั่นก็คือกระทรวงคมนาคมรับข้อเสนอที่จะไปทบทวนคำสั่ง และจะส่งคณะไปตรวจสอบข้อเท็จจริงทำทั้ง7เส้นทางเลยค่ะ โดยจะเริ่มต้นที่เส้นทางเขาพับผ้าพัทลุงตรังที่มีการออกมาเรียกร้องดังกล่าว ซึ่งทางสมาคมเองก็ออกแถลงการเลื่อนการยื่นฟ้องศาลปกครองออกไปก่อนค่ะ
แต่เรื่องความเดือดร้อนชาวบ้าน
ผลการหารือระหว่างสมาคมผู้ประกอบการรถโดยสาร2 ชั้นไทยกับนายสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
เราไม่เดือดร้อนกี่ตายเรากู้จากรอยู่ เงินเดือนเหลือ 700 ต่อเดือน ท่านจะกู้ใคร ใช่ไหม
เพื่อขอให้ทบทวนข้อเสนอประกาศห้ามเดินรถโดยสารใน7 เส้นทางเสี่ยง
ซื้ออะไรแต่ละอย่างเนี่ยลำบาก นะครับ นี่น่าเห็นใจมาก เงินน้อยทำทุกอย่าง
เนื่องจากพบว่าประกาศดังกล่าวมีข้อบกพร่องในกระบวนการพิจารณาและ
ตอนนี้กำลัง รับตรงโน้น
ส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการเดินรถ
นายก นายก
กระทรวงคมนาคมรับข้อเสนอจะทบทวนคำสั่งดังกล่าว ด้วยการแต่งตั้งคณะตรวจสอบข้อเท็จจริงขึ้นมา1ชุด ประกอบด้วยรองปลัดกระทรวงคมนาคม รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบก วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย และนายกสมาคมผู้ประกอบการรถโดยสาร2ชั้นไทย เพื่อลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้ง7เส้นทางใหม่อีกครั้งค่ะ โดยจะเริ่มลงพื้นที่ตรวจสอบ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 4 ช่วงเขาพับผ้าพัทลุงตรัง ในวันอาทิตย์ที่ 8 มิถุนายนนี้ ถ้าพบว่าเส้นทางไหนไม่เข้าเกณฑ์ความเสี่ยงตามข้อเท็จจริงที่กรมการขนส่งทางบกประกาศ ก็คือเส้นทางที่มีความชัน 8% เป็นระยะทางต่อเนื่อง 5 กิโลเมตร ก็จะดำเนินการเพิกถอนคำสั่งห้ามเดินรถในเส้นทางนั้นทันที ส่วนเส้นทางอื่นที่ยังอยู่ในเกณฑ์ก็จะมีการหารือเพิ่มเติมในสัปดาห์หน้า เกี่ยวกับมาตรการด้านความปลอดภัย เพื่อเตรียมเปิดเส้นทางในลำดับต่อไป ขณะเดียวกันทางสมาคมผู้ประกอบการรถโดยสาร2ชั้นไทยออกแถลงการมีมติให้เลื่อนการยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองออกไปเป็นการชั่วคราว เพื่อเปิดโอกาสให้กระทรวงคมนาคมได้แสดงความจริงใจในการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมแต่หากภายหลังตรวจสอบเส้นทางเขาพับผ้าพัทลุงตรังในวันอาทิตย์นี้ไม่มีความคืบหน้า หรือไม่มีแนวทางที่ชัดเจน ทางสมาคมก็จะดำเนินการยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองโดยทันทีค่ะ